รถยนต์ Neta กลับมาแล้วนะคะ หลังจากได้ สี่สิบเจ็ด นักลงทุนใหม่ ตอนนี้พร้อมกลับมาลุยการผลิตอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ Neta เคยล้มละลายเหลือเงินในบัญชีแค่ ห้าร้อย หยวนเท่านั้นค่ะ แต่วันนี้ Neta กำลังจะฟื้นคืนชีพ พร้อมกลับมาเดินสายการผลิตอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แบรนด์ของ Neta Auto คือแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าจีนนะคะ ที่ถูกจับตามองค่ะว่าเป็นดาวรุ่งในตลาดรถยนต์ EV ซึ่งยอดขายในปีนั้นเนี่ยสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน คัน แต่หลังจากนั้นบริษัทก็เจอวิกฤตหนักค่ะ ยอดขายลดลงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ หกหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบเก้า คันภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงนะคะการเงินก็ย่ำแย่จนต้องเลิกจ้างพนักงานจำนวนมาก และค้างจ่ายเงินเดือนตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาด้วย รายงานของศาลจีนเดือนมีนาคมระบุนะคะว่าบัญชีของ Neta มีเงินสดแค่ ห้าร้อย หยวนหรือประมาณ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ แถมยังมีหนี้ซัพพลายเออร์ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ขาดทุนสะสมถึง แปดหมื่นสองพัน ล้านบาท ซึ่งหนึ่งในเจ้าหนี้ที่หยุดส่งชิ้นส่วนนั่นคือ ซี เอ ที แอล ผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ของโลกด้วย ภาพจำที่หลายคนไม่เคยลืมคือคลิปไวรัลในจีน พนักงาน Neta รวมตัวเรียกร้องค่าแรงหน้าสำนักงานที่เซี่ยงไฮ้ ซึ่งต้องเผชิญหน้ากับฟางหยุนโจ ประธานบริษัทอย่างดุเดือดด้วยค่ะ ซึ่งล่าสุดเองนะคะก็มีข่าวดีค่ะ เพราะว่า Neta นะคะได้มีนักลงทุนรายใหม่ สี่สิบเจ็ด ราย เข้าร่วมการฟื้นฟูกิจการในช่วงมิถุนายนที่ผ่านมาด้วยค่ะ ซึ่งบริษัทนะคะก็เริ่มทยอยจ่ายเงินเดือนที่ค้างไว้ครบแล้วค่ะ พร้อมกับเริ่มฟื้นฟูเครือข่ายศูนย์ขายและบริการ โดยเฉพาะโรงงานที่เมืองถงเซียง ซึ่งพนักงานที่ยังคงเหลืออยู่ก็กำลังล้างเครื่อง เดินสายตรวจระบบเพื่อเตรียมกลับมาผลิตอีกครั้งหนึ่งด้วย ถึงแม้จะได้เงินก้อนใหม่นะคะ แต่ว่า Neta ยังต้องเผชิญกับแรงกดดันจากผู้ถือหุ้นของบริษัทแม่ อย่าง Hozon New Energy ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของจีน หลายฝ่ายได้มีการเรียกร้องค่ะให้เปลี่ยนผู้นำแล้วก็ปรับโครงสร้างขององค์กร เพราะบริษัทมีอัตราหนี้สินเกินกว่า สองร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลายคนมองนะคะว่า Neta เคยขยายธุรกิจเร็วเกินไปจนเกินตัวค่ะ เรียกว่าแบรนด์รถยนต์ของ Neta นะคะกำลังจะกลับมาอีกครั้งค่ะ ด้วยการรวมทุนของนักลงทุนใหม่ สี่สิบเจ็ด ราย แต่แบรนด์ที่เคยล้มละลายแบบนี้จะสามารถกลับมายืนได้หรือไม่ ต้องรอติดตามนะคะว่า Neta นั้นจะสามารถกลับเข้ามาแข่งขันในตลาดรถยนต์ EV ได้อย่างไรค่ะ